สวัสดีครับ เราดูเข้าหน่อย แปลงนี้ทำทีหลังเขาเพิ่งออกรวงที่สองแปลงข้างข้างบนนะเก็บหมดไปแล้วครับ นี่มันตรงนี้มันลึกน้ำท่วมตอนฝนหนัก เน่าแล้วทำใหม่ เหลือแปลงเดียวครับ เห็นไหมครับ โน่นทำไม่ได้เลยมันลึก น้ำมันขังอยู่ เดี๋ยวให้เข้าไปดู เหลือแปลงนี้แปลงเดียว ออกรวงแล้วครับ น้ำไหลลงมาน้ำฝนตกทีนี้ ก็ท่วม ดำไปแล้วตายหมดเน่าไง ไปทำใหม่ ฝนต้นปีมันดีไงนี่น้ำยังขังอยู่เลยครับ ออกรวงสวยเลยครับ เขียวจังเลยเข้าดีด้วย วันนี้เนี่ยเกี่ยวเสร็จก็ จะทำนาปีต่อได้เปล่าไม่รู้เพราะว่า ไม่ทันแล้วครับเดี๋ยวน้ำจะมาสิ นี่มันต่ำเลยมันก็ไกลๆแล้วนะ ฝั่งนู้นนะครับ อันนู้นไม่ทำไม่ได้ให้ดูครับ นะครับ ปล่อยว่างเปล่าเลยน้ำขัง แดดแจ๋เลยจะดีอีกเปล่าจะมาอีกเปล่าครับฝน ออกลงประหละประลายแล้ว เดี๋ยวเดือนหน้าสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนหน้าก็ เริ่มจะแดงจะสุก เป็นนาดำครับ ก่อใหญ่ เข้าก็ขอครับ สะดวกครับรถวิ่งมาบนนี้ได้เลยถนนมีพร้อม เห็นดูครับนี่นะมันขังขนาดนี้นี่ นี่ผักตันจองไหมนี่ ทำไม่ได้ครับ แถวนี้มันลึก เหลืออันเดียวเอง ก็รอ เกิดน้ำมาท่วมก็ทำนาปิทำนาปังต่อไปเลย โอ้ยไม้ก่อนทำโอ้โห ใช้คนทำเดี๋ยวนี้ใช้เครื่องจักรหมดสะดวก กว่าจะเก็บเก็บเกี่ยวได้ใช้คนเกี่ยว ไม่ทันกิน เดี๋ยวนี้ทำได้ตลอดนะ รุ่นใหม่ รุ่นเก่าๆทำโอ้โห หาบเกี่ยวหอบ นวด เดี๋ยวนี้ไม่จับละมุดเดียวเจาะออกมาเป็นเม็ดเลย ถึงทำได้ตลอดทั้งปี บางที่ทำได้บางไม่ได้บางก็ ว่ากันไป ปลาก็มีนะครับปลาธรรมชาติมีหมด พอคำเลย เมื่อคำไม่ใช่ไม่มีปูไม่มีหอยอะไรเลยไม่ใช่ยาเบื่อปูเบื่อหอยเลยครับปลามี มีหมดนะครับ แต่สมัยนี้ไม่หากันแล้ว ปล่อยเลย เอาแค่พอกินไง ทำนาตอนนี้ไม่ต้องแล้วไม่โอ้ใช้เครื่องจักรหมด เมื่อก่อนใช้คนดำอะ ผมดำโอ้โหไม่ไหว หาบดำเกี่ยวหอบถอนหญ้า ปุ๋ยก็คนหว่าน แต่นี้ไม่ต้องใช้เครื่องจักรหมด เขาดีมากครับ เหลืออันเดียว เป็นข้าวนาปัง ทีนี้นะครับสวัสดีครับเริ่มออกรวงแล้วครับ